หลังบรรยากาศโควิดเริ่มคลี่คลายนะคะบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดเลยค่ะก็เริ่มมีสีสันขึ้นค่ะขณะที่พฤติกรรมนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อทริปเนี่ยน้อยลงค่ะภาคธุรกิจท่องเที่ยวตื่นตัวเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดต่อยอดจากงานเดิมเพิ่มเติมกิจกรรมใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะล่าสุดนะคะก็ได้เตรียมรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมาในพื้นที่นะคะหลังข้ามสะพานมิตรภาพจีนลาวค่ะผ่านหนองคายเชื่อมโยงมายังจังหวัดเลยนะคะไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายหลายจังหวัดเปิดกว้างให้บริการนักท่องเที่ยวเต็มรูปแบบส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของอีสานอย่างถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลยมีนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยมาท่องเที่ยวมากขึ้น
นักท่องเที่ยวที่มาเชียงคานเองโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณปีละ1,200,000 คนต่อปีค่ะพอปี 64 ลดลงเหลือแค่ 150,000 คน ก็ลดไปเลย 90% นะคะเหลือนักท่องเที่ยวแค่ 10% เองก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากสถิติของปี 65 เองมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเลยถึง 550,000 คนก็มากกว่าปี 64 ขึ้นมาตั้ง 5 เท่าแต่กระนั้นก็ดีมันก็ยังไม่ เหมือนกับช่วงปกติเนาะ ก็ทางหอการค้าเองก็รณรงค์ให้ทางผู้ประกอบการมีการปรับตัวเพื่อที่จะสามารถรู้เท่าทันเทรนด์ใหม่ซึ่งจะเป็น next normal ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะ
รีสอร์ทที่พักริมโขงและจุดที่มองเห็นวิวสัมผัสธรรมชาติในอำเภอเชียงคานแทบทุกแห่งถูกจองล่วงหน้าโดยเฉพาะช่วงสภาพอากาศที่หนาวเย็นขณะที่ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักและรีสอร์ทในเชียงคานยอมรับว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปที่มีการระวังการใช้จ่ายและนิยมพักแบบแคมปิ้งกางเต็นท์มากขึ้นส่งผลดีต่อชาวบ้านที่จะปรับพื้นที่เป็นลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวสร้างรายได้
ถ้าเราวิเคราะห์ในมุมที่ดีนะฮะผมก็บอกอากาศหนาวเนี่ยเป็นผลบวกกับการท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยหรืออำเภอเชียงคานค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมครับแต่ว่าคนมาเที่ยวเนี่ย พฤติกรรมการเที่ยวของคนไทยแล้วกันเขาจะมาเที่ยวเฉพาะช่วง weekend หรือ long weekend ถูกไหมฮะฉะนั้นคนก็เยอะๆศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดามีคนบ้างแต่ว่าไม่หนาแน่นเท่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่เรามีเครือข่ายการท่องเที่ยวนะฮะที่ครอบคลุมนะครับครับเราก็จะ จะสามารถสร้างหรือเพิ่มจำนวนวันพักให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่จังหวัดเลยโดยรวมแล้วกันนะครับว่าที่จังหวัดเลยได้ด้วยซ้ำครับหลังสุดเนี่ยจีนเปิดประเทศเราก็ดีลกับทางสมาคมท่องเที่ยวนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนชุดแรก มาที่อำเภอเชียงคานวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้จำนวน 200 คน ทางรถไฟความเร็วสูง นี่ตรงนี้คือตัวที่เรามองเห็นเป็นโอกาสนะครับว่าเราจะเชื่อมโยงท่องเที่ยว จีนลาวไทยนะฮะไม่ใช่มีแต่คนไทยไปเที่ยวจีนเราต้องคิดว่า
เขาจะมาจากทางหนองคายเหรอคะ
ใช่ครับ
จังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเชียงคาน ภูกระดึง ภูเรือ นาแห้ว และภูลมโลอำเภอด่านซ้าย โดยพบว่าช่วงฤดูการท่องเที่ยวเดือนตุลาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเฉลี่ย 200,000 คนต่อเดือน สร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ 400 ล้านบาท แต่มาในปี 2565 ต่อเนื่องมาปี 2566 พบว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเท่าตัว เฉลี่ยเดือนละ 450,000 คน สร้างรายได้เดือนละ 1,000 ล้านบาท
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จังหวัดเลยนั้นมีเสน่ห์ ทั้งในแง่ของ ธรรมชาติและ วัฒนธรรมประเพณี ฉะนั้นสิ่งสำคัญของชาวจังหวัดเลยก็คือการที่จะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี การเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็คือการที่ พี่น้องประชาชน ร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ นะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน ให้การต้อนรับ นักท่องเที่ยว หรือแขกที่ ไปมาในจังหวัด นะให้เขาเกิดความประทับใจ เช่นในเรื่องของ การให้บริการ นะเรื่องสินค้าหรืออาหารต่างๆสถานที่พักต่างๆก็ให้มันมีราคาที่ เป็นธรรมยุติธรรม รวมถึงการรักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมต่างๆ
จากความเป็นเมืองทะเลภูเขาหนาวสุดในสยาม อีกทั้งเป็นเมืองที่ยังคงวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจทำให้จังหวัดเลยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ต่างก็แวะเวียนมาเที่ยวตลอดทั้งปี หลังสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เริ่มเบาบางลง และเปิดการท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบ เมืองท่องเที่ยวสุดฮอตแห่งนี้ เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิดการต่อยอดจากงานเดิม และเพิ่มเติมกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT 11 TV อีสาน รายงานจากจังหวัดเลย